มันจะฮักทันทีอ่ะ
เต้ไง
โอ้มึงเชื่อกู
ครับครับเชื่อให้ก็ได้
พี่เป็นปูน้องก็เป็นปู
ฮ้องมันติดเราผมฮ้องมาจ้างอ่ะตั้งแต่เกิดมา ไม่เคยฮ้อง ร้องได้เหรอ
กูลองลูกคอ พี่เป็นปูน้องก็ เป็นปู
อุ้ยเสียงนี้
โอ้ย
เสียงนี้จะมาเป็นนักมวย
มันต้องมา มันต้องมายอมมึงของเตกู
เอาต้องของตัวเองไง
พี่เป็นปูน้องก็ เป็นป
ครับ
ู อะไรของอะไร เฮ้ยห้องอย่างว่าเนี่ย
ก็เสียงไอ้มันสูงอ่ะผมต้องไล่คีย์อ่ะ
พี่เป็นปู ไอ้ห่าเอ้ยมา
พี่เป็นปู น้อง ก็เป็นปู
พี่จะไปมาหาสู่ เอาแต่กู
พี่จะไปมา หาสู่
น้องอยู่ทุกวี่ทุกวัน
ไอ้คีย์ยังรอดเลยเหีย
ก็ไกมึงคุยดูมึงอ่ะ
ก็บอกต้อง
มาสู่น้องอยู่ทุกวี่ทุกวันอ่ะอะไร
น้องอยู่ ทุกวี่ทุกวัน
พี่จะไปมาหาน้อง
พี่จะไปมา หาน้อง
เสียจนกระดองเป็นมัน
เฮ้ยเฮ้ยกระดองอะไรอย่าง
กระดองปูอ่ะเฮ้ย
เต้ไง
ก็ก้อนปูอ่ะ
แน่ใจนะ สีจนกระดองเป็นมัน
เฮ้ยกล้า
เนี่ย
ฮะ อย่าง
เปิ้นฮ้องมาจ้าง
นั่นไอ้ห่าสูงไปไง อัน
ไป
จะ ห้าแพ้มันมาได้ไง
ฮ้องมาจ้าง
มันห้องปู่มาเอาห้องปู่เหมือนกัน
ก็บอกเกยสักตัว
ตัว น้องเป็นปูเป็นเปรี้ยว
ฮ้องเลยเนาะ น้องเป็นโป เป็นเปรี้ยว
โอ้โห รู้น้องเล็กนิดเดียว
ฮะ
หูปู หูปูหูปูเล็กนิดเดียว
หูปู ว่าอะไรคะ
น้องเป็นปูเป็นเปรี้ยวอ่ะรู้น้องเล็กนิดเดียว
รู้น้องเล็กนิดเดียว
พี่อย่ามา
พี่อย่า มาห้ามมาหัน
จะเข้าก็ถูจะออกก็ถู
เฮ้ย
ไอ้อย่างเงี้ย
ยัง
ปูอ่ะไม่เวลามันเข้าอ่ะมันก็ถูเข้าถูออกเอ๊ะก็ก้อนปูอ่ะ
ในวัดในวานะห้ามยอมนะ
คือแบบคิด โอ้ชายเล็กมันเล็กหยาบอยู่แล้ว
แน่ใจ
จะเข้าก็ถูจะออกก็ถู
ปู จะเข้า ก็ถูกจะออกก็ถูก
เสียจนลูปูน้องบาน
บอกแล้ว ก้อนอะหยังก็บ่
มันเนาะ ฮูปูอะ ฮูปู คิดเกยหันก่อ
บ่เกย
ฮูมันน้อยว่ะ ถ้าเวลาปูมันเข้าออก เข้าออก มันก็จะกว้างออก กว้างออก หันก่อ
เต๊กะ
เฮ้ย กู
บ่เอาแล้ว ก้อนอะหยังเนี่ย
อันก็แล้วแต่มึง ไม่เอา อันก้อนป๋าก้อนไหนก็แล้วแต่มึงนะ
ได้ไปไหน
กูจะพกพอ